เจริญพรท่านประธานบุญพิธี กัลยาณมิตรสิริพรด่านวนิช กัลยาณมิตรโคสกะโอสายไทย รวมทั้งท่านผู้มีบุญทุกท่านนะ
สาธุ
เราก็หลับตารวมใจของเราไปที่กลางกาย หยุดใจนิ่งๆไปที่กลางกาย ตามระลึกนึกถึงบุญบารมีความดีทั้งหลาย ที่เราได้สั่งสมต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ หยุดก่อนหยุดก่อน ขอท่านจงรอก่อน ขอท่านจงรอก่อน ประโยคนี้ ไม่ใช่มนุษย์พูดกับมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์พูดกับ เทวดา ย้อนไปในครั้งสมัยพุทธกาล อุบาสกท่านหนึ่ง เป็นผู้ประพฤติธรรม ดำรงตนอยู่ในธรรม จึงได้ชื่อว่าธรรมิกะอุบาสก ท่านมีบุตรชายเจ็ดคน ธิดาอีกเจ็ดคน รวมแล้วสิบสี่คน ทั้งครอบครัวก็มีกันสิบหกคน มีศีลมีศรัทธาเสมอกัน เป็นผู้อุปถากบำรุงพระพุทธศาสนา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ถวายภัตตาหาร ดูแลคณะสงฆ์ เป็นประจำต่อเนื่องตลอดมา จนกระทั่งท่านธรรมิกะอุบาสก เข้าสู่วัยชรา เมื่อถึงวาระสุดท้าย ไม่มีกำลังที่จะไป สั่งสมบุญด้วยตัวเอง ไม่มีกำลังที่จะไปฟังธรรม จึงส่งคนไป กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ส่งพระภิกษุ มาสาธยายธรรมที่บ้านของตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคณะสงฆ์ มา สาธยายธรรมถึงหรือที่เรียกว่าเจริญพระพุทธมนต์ ให้กับ ธรรมิกะอุบาสกในวาระสุดท้าย เมื่อคณะสงฆ์มาถึงบ้าน ได้สอบถามว่า อุบาสก ปรารถนาจะฟังธรรมเรื่องอะไร อุบาสกก็กล่าวตอบว่า สติปัฏฐานสูตร คณะสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์ ไปเรื่อยๆขณะนั้นเองเทวรถจากเทวโลกทั้งหกชั้น ลงมาลายล้อมธรรมิกาอุบาสก ต่างก็ชักชวน อุบาสกว่า เรามารอรับท่าน ไปสู่สวรรค์ของเรา ขอท่านจงยินดี ในจาตุมหาราชิกาภูมิ นี่เป็นคำกล่าวของ เทพบุตร ที่มาจากสวรรค์ชั้นจาตุ มหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมานรดีปรนิมมิตวตี ก็กล่าวเช่นเดียวกัน แต่ว่ามากล่าวในขณะที่ท่านธรรมิกาอุบาสก กำลังฟังธรรมด้วยความตั้งใจ ท่านธรรมิกาอุบาสก จึงกล่าวกับทวยเทพทั้งหลายว่า หยุดก่อน หยุดก่อน ขอท่านจงรอก่อน ของท่านจงรอก่อน แต่พระภิกษุและลูกๆไม่เห็นเทวดามารอ พระพระภิกษุจึงเข้าใจว่า ท่านธรรมิกาอุบาสก ให้พระภิกษุหยุด หยุดเจริญพระพุทธมนต์ พระภิกษุเหลียวกันดูแลกันก็ลุกจากที่ เดินทางกลับไปที่วัด ลูกๆก็ร่ำไห้คิดว่าพ่อ คงกลัวต่อมรณะภัย จึงได้เพ้อมาเช่นนั้น เมื่อเสียงเงียบลงสักพัก คณะสงฆ์กลับไปแล้ว ธรรมิกาอุบาสกก็ถามลูกๆว่า พระไปไหน ลูกๆก็ตอบว่าพระกลับแล้วพ่อพ่อบอกให้หยุดก่อนหยุดก่อน ธรรมิกาอุบาสกก็กล่าวว่า พ่อพูดกับเทวดา พ่อไม่ได้พูดกับพระ พ่อไม่ได้พูดกับลูกๆลูกๆก็ถามว่าไม่เห็นเทวดา พ่อค่อยให้ลูกเอาพวงมาลัยขึ้นมาอธิษฐาน แล้วก็ถามลูกๆว่าสวรรค์ชั้นไหน เป็นที่น่ารื่นรม ลูกๆรู้หลักวิชาก็ตอบว่าสวรรค์ชั้นดุสิต ดุสิตบุรีชั้นที่สี่ เป็นที่พำนักสิงสถิตของ เทพบุตรพุทธมารดา และพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ทันทีที่อธิษฐานจบ โยนพวงมาลัยขึ้นไปพวงมาลัยนี้ก็ไปคล้องอยู่ที่ งอนรถของเทวรถที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วธรรมิกะอุบาสกก็ละสังขาร กลับไปสู่ดุสิตบุรีเทวโลก คุณครูแม่ใหญ่เคยเมตตา ตอบคำถามนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ต่างบุคคลต่างวาระ ถึงวิธีการกลับไปสู่เทวโลก ของผู้มีบุญทั้งหลาย วิธีแรก คือ หลับจาก โลกมนุษย์นี้ แต่หลับไปด้วยใจที่ผูกพันอยู่กับบุญกับกุศล แล้วก็หมดอายุไขในขณะที่หลับ ลืมตาอีกครั้งหนึ่งก็อยู่กลางวิมานแล้ว เรียกว่าหลับจากมนุษย์โลกแต่ไปตื่นกลางวิมานในเทวโลก แบบที่สอง ละจากกายมนุษย์แล้ว ก็เกิดใหม่ด้วย กายละเอียด แล้วก็นึกถึงบุญได้ ก็แปลเปลี่ยนจากกายละเอียดเข้าถึงกายทิพย์ แล้วก็แวบกลับไปสู่เทวโลก แบบที่สาม ละจากกายมนุษย์แล้วเกิดด้วยกายละเอียด ระลึกนึกถึงบุญที่เคยทำมาได้ เห็นแสงสว่างจากวิมาน ลงมาจดในโลกมนุษย์ ก็เดินตามทางแสงสว่างนั้นกลับไปสู่เทวโลกได้ และแบบที่สี่ ละจากกายมนุษย์แล้วเกิดมาได้กายละเอียด แล้วนึกถึงบุญได้ ก็เกิดใหม่ได้กายทิพย์ บริวาร นำเทวรถ มรอรับ เจ้าของวิมานนั้นกลับไปสู่เทวโลก ท่านธรรมิกะอุบาสก ก็กลับไปสู่เทวโลกโดยแบบที่สี่ บริวารนำเทวรถมารอรับ จากมนุษยโลกกลับไปสู่เทวโลก แต่ไม่ได้มาชั้นเดียว มากันนะหกชั้นทีเดียว เพราะว่าผู้ที่มีบุญมาก เทพบุตรเทพธิดาก็ประสงค์ปรารถนา อยากจะให้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นของตัวเอง เมื่อในโลกมนุษย์นี้ ถ้าเศรษฐีระดับโลก จะไปที่ทวีปทวีปแห่งใด ประเทศในทวีปนั้นก็ปรารถนาให้เศรษฐี ที่มีสมบัติมากในโลก มาสู่ประเทศเขา มาลงทุนนำความเจริญทางด้านเศรษฐกิจมาสู่ประเทศของเขา ส่วนพระภิกษุมันกลับไปสู่วัดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามว่า ได้แสดงธรรมแล้วหรือยัง ให้กับอุบาสกธรรมิกะฟังแล้วหรือยัง พระภิกษุก็ได้ เล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าที่ท่านธรรมิกะอุบาสก กล่าวว่าหยุดก่อนหยุดก่อนขอท่านจงรอก่อนขอท่านจงรอก่อน ไม่ได้กล่าวกับเธอทั้งหลาย ได้กล่าวกับเธอทั้งขออภัยได้กล่าวกับเธอทั้งหลายไม่ได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายแต่ท่านกล่าวกับเทวดาที่มารอรับ และท่านก็ตรัสคาถาไว้ว่า ผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละโลกแล้วก็ย่อมบันเทิง ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เพราะเห็นกรรมอันหมดจดบริสุทธิ์ของตัวเองเขาย่อมร่าเริง ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้สั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง ตลอดมา เป็นระยะเวลาอันยาวนาน ได้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่บัณฑิตทั้งหลายในการก่อน ได้สั่งสมอบรมมาดีแล้ว คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในทานกุศลที่ท่านทานบริทั้งหลายได้ตั้งใจ กระทำไว้ดีแล้วในอดีตและได้กระทำในวันนี้